ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผมยันต์ชาแนล มาได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะครับวันนี้ อากาศเย็นๆนะครับอากาศเย็นๆก็ใจอยากกินลู่นะครับเลยไปซื้อลู่มากินครับ มาเด้อครับพี่น้องครับวันนี้ยันต์ชาแนลมีลู่ครับ มากินลู่ด้วยกันครับอากาศเย็นๆครับ มันตึงเข้ากันขนาดครับ เปิดกับนี้ มันนะครับมีบะแก้ว มันแผล นี่มี มีทอดนะครับ เส้นหมี่ทอด นี่หอมเจียว หอมเจียวกับแคบหมู ก็ตัวน้ำลายแตกแล้วครับน้ำลายแตกแล้วครับมาเด้อครับ มาสดลูด้วยกันครับ ส่วนมาอภัยเดอร์ครับคนที่เปิ้นมากินดิบนะครับของกินล้ำอยู่ที่คนมักนอ มาเดอร์ครับ ก็ตตต สดหวานๆนะครับ นี่ครับ ลูก จะหากินสูตรนี้ได้เฉพาะตั้งภาคเหนือตอนบนนะครับ ถ้าลงไปตั้ง ล่างตั้งภาคกลางแล้วก็เป็นจะแบบนี้นะครับสูตรนี่นะครับนี่เป็น อาหารเฉพาะถิ่นของตั้งภาคเหนือนะครับ มาเด้อครับกินด้วยกันครับ ผักกับกับนี้ กะหล่ำนะครับ กะหล่ำถั่วฝักยาว นี่ผักแพ้ว ผักไผ่นะครับ มาครับมาครับสดลูด้วยกันครับ กินก็ข้าวนึ่งครับข้าวนึ่งห่อนๆเลยครับ ครับผมจะได้ก็เป็นกำลังใจให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับมาได้ลงคลิปเมินนะครับหาเวลาว่างมาได้เลยนะครับ กดติดตาม กดแชร์นะครับยันต์ชาแนลจะได้มีกำลังใจนะครับจะพยายามหาเวลาลงคลิปให้ ได้สม่ำเสมอนะครับพอดีช่วงนี้ยุ่งๆนะครับ มาเด้อครับสดลูด้วยกันครับ นี่ครับหวานจ้อยๆหวานจ้อยๆมาครับมับเขาให้ บ่ผิดหวังครับ น้ำ กระเทียมดอง เพิ่มความหวานครับ <coughs> นี่ครับมะแก้ว กัดเข้าไปงึดงึดงึดเหมาะครับ บวกกับมันแท้ครับ หวานจ้อยๆหวานจ้อยๆครับมาครับพี่น้องครับ ซดลูก อื้อหือ หวานครับ มันมีข้าวนะครับ เป็นมีเครื่องมีสมุนไพรนะครับ นะ มาครับมาครับซดหลู้ด้วยกันครับ อืมแล้ว ต้องกินกับกะหล่ำนะครับ กินกับผักกาดขาวยังแบบเปิ้งเต่านะครับต้องกินกับกะหล่ำ สมใจยากครับ ไม่ผิดหวัง ห้าสิบบาทครับเป็นขายถุงห้าสิบบาท หากินได้ยากแล้วนะครับ เพราะมันเป็นการย่างอาหารที่ยาก ขั้นตอนการย่างนี่ยุ่งยากมากเลยครับ น้อยล้านนะครับที่จะย่างขายนะครับถ้าเป็นการทำที่ หลายขั้นตอนนะครับ วัตถุดิบจะหลายอย่างเยอะนะครับ มาครับ ครับผมตอนนี้ประเทศไทยนะครับ ก็เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือนะครับอากาศเย็นนะครับ จะได้ก็ดูแลสุขภาพกันได้นะครับ ภาคเหนือเข้าสู่หน้าหนาว ภาคใต้กำลังเข้าสู่หน้าฝนนะครับ นะครับ อืม พูดถึงมันก็จะคล้ายๆกับซกเล็ก หรือว่า เลือดแป้งนะครับ แต่คล้ายๆกันไปได้นะครับแต่บ่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ จะเป็นการเน้นที่ว่าใจเลือดนะครับ แต่วิธีวิธีการทำนี่แตกต่างกันเลยครับ แต่ใจ วัตถุดิบหลักๆคือเลือดนะครับ มาครับ ผักไผ่เก็บมาใหม่ๆแล้วหอมครับ แล้วไผ่เนี่ยมันต้องเปิงกับ ลาบกับซานะครับกับลู ก้อย หรือว่า พวกยำนะครับต้มยำนะครับ หอมครับกินมันมันเข้ากันครับ กำใหญ่ๆกำโอะโอะ หวานจ้อยๆหวานจวกๆครับนะครับ ป่าเจ้า อิ่มครับแน่นจดครับเรียบร้อยครับกับเมนูลูวันนี้ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนักๆขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณบัดได้แบบนี้อย่างฮื้อนะครับขอที่มาเข้ามาเป็นกำลังใจฮื้อยันชาแนลนะครับ ยันชาแนลกับแบบนี้อย่างฮื้อแบบนี้อย่างตอบแทนนะครับก็จะพยายามลงคลิปมาแบ่งปันให้พี่น้องได้พอด้วยกันนะครับแบ่งปันกันน้ำลายแตกนะครับช่วยกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ